ที่ที่มีประเด็น ประเด็นเวลานี้คือ ระหว่างผอ.ชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผอ.อีนะฮะเมื่อกี้ท่านผอ.อีโทรเข้ามาหาผมนะครับผมยังไม่ได้รับสายน้องนะครับ แต่ก็ได้คุยกับท่านที่อรรถพล น้องเอ็ดดี้ไปแล้วนะครับพอ อธิบดี กรมอุทยานนะฮะ เรื่อง ที่เป็นประเด็นเป็นข่าวโด่งดังกันนะครับว่าสปก.โคราชเนี่ยสปก.จังหวัดนครราชสีมาเข้าไปปักหลักหมุด เพื่อจะจัด ที่สปก.เพื่อออกโฉนดตามนโยบายของรัฐมนตรีธรรมนัสนะครับ ไอ้สปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่งเนี่ย ไปปักหมุดเขาไว้ แล้วทางอุทยานเขาใหญ่ ก็รายงานผอ.ชัยวัฒน์ผอ.ชัยวัฒน์มาดู ก็เห็นว่ามันไปปักอยู่ในเขต แนวป่า ชัดเจน ก็ไปรื้อเลยครับไปไปถอนไปถอน ไปถอนหลักหมุดมานะครับ จนท่านรัฐมนตรีธรรมนัส ต้องลงไปพิสูจน์ทราบด้วยตัวเองนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ผอ.ชัยวัฒน์กับรัฐมนตรีธรรมนัสมาชนกันนะครับไม่ใช่ แต่ว่า อารมณ์ของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเนี่ย ตัวสปก.โคราชก็ไปปักหมุด แล้วก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของสปก.ที่จะต้องมาปักหมุดจัดที่ทำกินให้ชาวบ้าน พอชัยวัฒน์ก็โมโห ว่าคุณมาปักหมุดได้ไงนี่มันเขตพื้นที่อุทยานบุกรุกแผนที่มาชัดเจน ข้ามแนวกั้นมาชัดเจน นะครับ ก็ขึ้นเสียงกันนะครับ ตัวรัฐมนตรีไม่ได้ไปว่าใครผิดใครถูก ได้แต่บอกว่าเฮ้ยคุณเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ผมเป็นเจ้ากระทรวงมาเองเนี่ย นะครับ ผมฐานะเป็นพี่ๆของน้องๆทั้งท่านรัฐมนตรีธรรมนัสและท่านอีหรือท่านอธิบดี กรมอุทยานเนี่ย เรื่องไม่มีอะไรฮะ แต่เด็กเนี่ยมันไปยึดถือ แผนที่ คนละฉบับกัน กรมอุทยานก็ยึดถือแผนที่ของกรมอุทยาน ไอ้สปก.คืออย่างนี้ครับ ที่ใดที่เป็นพื้นที่อุทยานเนี่ย ก็คือของอุทยานใครไปแตะไม่ได้ อุทยานเนี่ยถือว่าเป็นเมียหลวงจดทะเบียนไปยุ่งไม่ได้นะ แต่ที่ ป่าสงวนเนี่ยพรบพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติเนี่ย เขาก็กำหนดว่าพื้นที่ใดที่เป็นป่าสงวนแห่งชาติแล้วก็ เสื่อมโทรม คือเตียนแล้วอ่ะชาวบ้านไปบุกรุกทำกินกันเตียนแล้วนะครับ ทางกรมป่าไม้เวลานั้นก็ยกพื้นที่ที่ว่ามันเสื่อมโทรมแล้วไปให้สปก.จัดที่ทำกินให้กับเกษตรกรผู้ยากจน นะครับ แต่ก็มีข้อแม้ว่า ถ้าอะไรเป็นพื้นที่ป่าหรือพื้นที่ต้นน้ำ เวลาประกาศมันต้องประกาศเป็นอำเภออำเภออำเภอไปไง นะครับสปก.ต้องคืนกับกรมป่าไม้นะครับ เรื่องมันไม่ได้มีอะไรครับมันดันไปยึดถือแผนที่คนละฉบับ นะครับ แล้วก็ กระทรวงเกษตรกับกระทรวงทรัพยากรเนี่ยอยู่พรรคเดียวกันนะครับ เจ้ากระทรวงของกระทรวงทรัพยากรคือ ท่านพลตำรวจเอกพัชวะพัชรวาท วงษ์สุวรรณนะครับท่านป๊อต ส่วนท่านรัฐมนตรีธรรมนัสเนี่ยเป็นเลขาธิการพรรคครับ เขาประชุมนั่งกินข้าวกันทุกวันครับ ไม่ใช่เป็นข้อขัดแย้งระหว่างกระทรวงนี่จบประเด็นที่หนึ่งนะครับไม่ใช่เป็นข้อขัดแย้งกันระหว่างกระทรวงนะครับ สอง เรื่องแผนที่ ในเมื่อสปก.บอกว่าก็ท่านยกแผนที่ตรงนี้มาให้ผมแล้วพื้นที่ตรงนี้ให้ผมแล้ว แต่กรมอุทยานเนี่ย เขาบอกเฮ้ยไม่ได้ตรงนี้มันยังเป็นป่าอยู่เป็นสภาพป่าอยู่ท่านเอาไม่ได้ถ้ามันมีสภาพป่าอยู่มันก็ไปเอาไม่ได้อยู่แล้ว นี่ระหว่างเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติครับ ตัวรัฐมนตรีธรรมนัสก็บอกก็จะต้องตั้งกรรมการ ว่าใครถูกใครผิดก็จะต้องลงโทษกันไปนะ เห็นข่าวว่า ย้ายเจ้าหน้าที่สปก.มาก่อนแล้วห้าคน นะครับ เพราะดูด้วยตาแล้วก็มันมองว่ามันน่าจะเป็นป่าจริงเว้ยมันยังไม่ได้เตียนไม่ได้ปลูกทำไร่เตียน เป็นไร่ข้าวโพดเลย นะฮะ ผมว่าเห็นท่าไม่ดีก็ย้ายมาก่อนแล้วก็ตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัย ไม่ใช่ว่าผิดนะครับ เพื่อออกมาก่อน ถ้าผิดถึงจะลงโทษกันถ้าไม่ผิดก็ว่ากันนะครับ เพราะนั้นเรื่องนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ ต้องใจเย็นๆ เขาก็ให้ทหารเนี่ย ไปอ่านแผนที่ดูนะครับ และปัญหาไอ้เรื่องทะเลาะกันอย่างนี้มันจะหมดไปถ้าวันแมปมันออกวันแมปคืออย่างนี้ครับแผนที่ของทหารแผนที่ของกรมอุทยานแผนที่กรมป่าไม้แผนที่สปก.แผนที่อะไร แผนที่กรมที่ดินที่มีอยู่ห้าหกแผนที่เฮ้ยประเทศไทยประเทศเดียวกันมาใช้แผนที่เดียวกันแล้วก็เขียนลงไปหรือว่าตรงไหนใครดูแลตรงไหนใครดูแลมันก็เจ้าหน้าที่รัฐด้วยกันทั้งนั้น แต่ประเด็นที่ชาวบ้านสนใจเพราะว่าที่ตรงนี้มันแพงนะที่เขาใหญ่อะ ผมเนี่ยไปอาศัยแต่ผมไม่มีเงินไปซื้อที่ดินตรงนั้นแหละครับ อาศัยขึ้นไปกลางเต็นท์ ที่เขาใหญ่ ผมไปนี่เส้นดีครับเพราะว่าเป็นสว สวคือสูงวัยเขาไม่เก็บค่าธรรมเนียมครับ เสียค่ารถห้าสิบบาท ค่าเข้าสามสิบบาทผมฟรีครับ ท่านอายุหกสิบบาทโอ้หกสิบปีขึ้นไปฟรีทุกคนครับ ถ้าไปเอกชนเขาเก็บตังค์ผมไง ผมไปที่อุทยานผมก็ฟรี ผมก็อาศัยบารมีเขาใหญ่มาเจ็ดปีแล้วนะครับ ไปพอผ่านด่านผมก็บอกสวครับเขารู้กันครับลองท่านไปท่านบอกเลยสวครับเขาก็ไม่เก็บตังค์นะครับไม่เก็บตังค์และผมไม่ต้องไปสร้างบ้านให้เปลืองครับ ผมเอาเต็นท์ผมดึงพรึดกลาง อาบน้ำก็ห้องน้ำรวม อากาศดี อากาศ อันดับเจ็ดของโลก ท่านมีเงินหมื่นล้านแสนล้านท่านก็ไม่สามารถไปสร้างบ้านกลางป่าใหญ่อย่างนั้นได้ และผมไปมีความสุขมากขึ้นไปเขาใหญ่เนี่ยไปขึ้นทางด่านเนินหอมเนี่ย เที่ยวนี้ผมเจอ ใครนะผมจะเจอเจ้าโย เจ้าโยโย่เจ้าถิ่นอยู่แถวนั้นช้างช้างครับเจ้าโยโย่ แล้วผมไม่กลัวครับพอเจอปุ๊บเนี่ยผมก็ ทักครับ จิตใจเราต้องจิตเมตตาออกไปก่อน ว่าไงโยโย่ มาเยี่ยมพ่อเหรอก็คุยกับช้างครับช้างรู้เรื่องไม่รู้เรื่องผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่ตีนเขารอบเขาใหญ่เนี่ยที่มันแพงโอ้โหใช้คำว่าแพงชิบหาย นะครับ ไร่สามสิบล้านห้าสิบล้าน นะครับ แล้วถ้าไปออกสปก.เป็นพันไร่เนี่ย มันก็แย่สิผอ.ชัยวัฒน์ก็เดือดเลยนะครับเดือด เดือดเลยนะครับ แต่ตัวรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็รู้จักกันดีครับ กับท่านผอ.ชัยวัฒน์ฮะแต่ว่าเอกลักษณ์ท่านชัยวัฒน์เป็นคนอย่างนั้นนะ เทอร์โบแจ๊สอยู่แล้วถ้าเดือดเข้ามาก็ชนปังเข้าไปเลยนะฮะ <laughs> ใจเย็นๆไอ้น้องเอ้ย คุยกันนะครับคุยกันนะฮะช่วยกันรักษาป่าเขาไว้โดยเฉพาะเขาใหญ่อย่าให้ใครไปแตะเด็ดขาด นะครับ เขาขีดวงเข้าไว้แล้ว เขาทำเส้นทางรอบเข้าไว้แล้วเส้นทางรอบแล้วใครลุกเข้าไปในเส้นทางที่รอบเนี่ย อาศัยสิทธิ์อะไรก็หงายท้องทั้งนั้นแหละให้ใหญ่แค่ไหนก็หงายท้องทั้งนั้นแหละ เขาใหญ่เป็นมรดกโลกแล้วนะครับ นะครับ สมัยก่อน สมัยท่านปลอดประสบ เป็นอธิบดีกรมอุทยาน ไปทำแนวกั้นเขาไว้แล้วนะครับ อันเนี้ย อย่าไปถือทิฐิกันครับ เราผิดก็ ขอโทษกัน นะครับสปก.ผิดก็ขอโทษ ถ้าผอ.ชัยวัฒน์ผิดก็ขอโทษค่อยๆคุยกันเราเจ้าหน้าที่รัฐนะฮะ แต่พอมันออกสื่อแล้วก็กลายเป็น ข่าวดังเข้ามาคิดว่าทะเลาะกันอีกแต่จริงๆไม่มีอะไรครับมันอยู่พรรคเดียวกันนะครับ กระทรวงทรัพย์เป็นหัวหน้าพรรคกระทรวงเกษตรเป็นเลขาธิการพรรคเขาคุยกันได้อยู่แล้วนะครับ ผมไม่ต้องไปซื้อที่เขาใหญ่ครับ ไม่ต้องไปปลูกบ้านไม่ต้องไปเสียเงินครับ ผมเอารถไปจอดนอนข้างบ้านใครก็ได้แถวนั้นนะยกมือไหว้ก็ขออนุญาตจอดตรงนี้หน่อยนะครับขออนุญาตกางเต็นท์ตรงนี้หน่อยนะครับ ผมไม่ต้องจ้างคนเฝ้าด้วย นะครับอยากจะไปตรงไหนผมก็ไปนะครับ อยากจะไปที่ ไปดูกระทิงผมก็ไปกางเต็นท์นอนดูกระทิงนะครับ แต่ตอนนี้ผมพัฒนาขึ้นมาหน่อยครับคือไม่ได้